สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ เป็น EP ที่ 228 นะคะ วันนี้นะคะมีพระมาให้รับชมทั้งหมด 25 รายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 เหมือนกันนะคะ 664 2241 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ แต่กรุณารับสินค้าด้วยนะคะ คิดดีๆในการเก็บปลายทางนะคะว่ามีเงินจ่ายหรือเปล่านะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็ไปรับชมพระรายการที่ 1 กันเลยนะคะ พระรายการที่ 1 นะคะ จะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 1 นะคะ จะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อดำวัดตาลนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 2 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อดำวัดตาลนะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อยอดนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่3นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อยอดนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่4นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่4นะคะจะเป็นเหรียญหลวงพ่อท่านสั่งนะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะจะเป็นพระปิดตาเมฆพัดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่5นะจ๊ะจะเป็นพระปิดตาเมฆพัดนะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะจะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่6นะคะจะเป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะคะ อาจารย์ฟั่นนะคะอาจารย์ฟั่น ต่อไปรายการที่7นะคะจะเป็นพระปิดตาวัดอนงนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่7นะคะจะเป็นพระปิดตาวัดอนงนะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะจะเป็น รูปหล่อโบราณหลวงพ่อเอ็มนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 8 นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเอ็มนะคะ ต่อไปรายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์เหลือนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 9 นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์เหลือนะคะ ต่อไปรายการที่ 10 นะคะ เป็นเหรียญพระแก้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 10 นะคะ เป็นเหรียญพระแก้วนะคะ ต่อไปรายการที่ 11 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 11 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ ต่อไปรายการที่ 12 นะคะ จะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 12 นะคะ จะเป็นพระปิดตายันยุ่งนะจ๊ะ ต่อไปรายการที่ 13 นะคะ จะเป็นพระหลวงปู่ศุขนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 13 นะคะ จะเป็น พระหลวงปู่สุขนะคะ เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ต่อไปรายการที่ 14 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 14 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดนะคะ ต่อไปรายการที่ 15 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 15 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกนะคะ ต่อไปรายการที่ 16 นะคะ จะเป็นพระวัดอนงนะคะ ปางอุ้มบาทนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 16 นะคะ จะเป็นพระวัดอนงปางอุ้มบาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 17 นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 17 นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่รอดนะคะ ต่อไปรายการที่ 18 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 18 นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อจันทร์นะคะ ต่อไปรายการที่ 19 นะคะ จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะจ๊ะ โอเคนะคะกับพระรายการที่ 19 นะคะ เป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ จะเป็น เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่ 20 นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 21 ถึงรายการที่ 25 นะคะ จะเป็นองค์ละ 500 บาทนะคะ 500 บาท องค์แรกนะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 21 นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อจงนะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ จะเป็น หลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ โอเคนะคะ กับพระรายการที่ 22 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ จะเป็นพระปิดตานะคะ หลวงพ่อแก้วนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 23 นะคะ จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ จะเป็นพระหินกุฮอดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 24 นะคะ เป็นพระหินกุฮอดนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 25 นะคะ จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ 25 นะคะ จะเป็นพระหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ โอเคนะคะ พระก็ชมครบทั้งหมด 25 รายการแล้วนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้ที่เบอร์นะคะ 062 นะคะ 664 2241 นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ID Line นะคะ 062 นะคะ 664 2241 เหมือนกันนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกโอนนะคะ ฝากกดไลค์นะ กดแชร์ให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอจบ EP ที่ 228 จ้า